ใช้ไฟในการปิ้งข้าวจี่แรงทีเดียวนะครับ ก้อนเล็กๆนะครับแต่ว่าอร่อยนะครับ ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้พาผู้ชมไป เอาข้าวจี่นะครับ ผมได้จองข้าวจี่ไว้ตั้งแต่เช้านะครับ เจ้านี้ ครับเขาว่าอร่อยนะครับขายดีนะครับต้องสั่งจองล่วงหน้านะครับถึงจะได้กินครับผู้ชม ถ้าไม่จองซื้อเลย ไม่ขายให้นะครับผู้ชมก็เอาตามคิวนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ พิกัดของร้านนี้นะครับข้าวจี่ อยู่หน้ามัสยิดกลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับซ้ายมือก็เป็นโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์นะครับ มัสยิดกลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ตั้งอยู่ที่ ถนนพลศาสตร์นะครับใกล้ตลาดเยี่ยมศาสตร์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมร้าน ขายข้าวจี่นะครับ ที่อร่อยที่สุดเมืองอุบลเขาว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่จองล่วงหน้านะครับไม่ขายให้นะครับ ครับดู ใช้ไฟแรงทีเดียวนะครับ ก้อนเล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะครับใน ของข้าวจี่แต่ละก้อนนะครับท่านผู้ชมครับ ก้อนละห้าบาทนะครับราคาขาย ของร้านนะครับ ครับลูกค้าที่ เข้ามา ยืนรอนะครับ จองล่วงหน้าทุกคนนะครับ ก็ สถานที่นะครับของร้านนะครับตั้งอยู่ที่ มัสยิดกลางนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ชาวอุบลเรียกว่าป่าช้าแขกนั่นนะครับ
นี่แหละลูก หมูเอาสี่สิบค่ะ อ๋อลูกกิน
ที่เห็นยืนรอนี้สั่งก่อนทั้งนั้นนะครับหรือโทรมาจองก่อนนะครับที่
ของอร่อย
จะซื้อได้นะครับท่านผู้ชม
ของอร่อยไกลแค่ไหน
ครับ แม่ค้าบางท่านบอกว่าไกลแค่ไหนก็มานะครับ ก็มีทั้งแก๊ปนะครับ มารอรับ ข้าวจี่นะครับของร้านด้วยนะครับ นี่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็แป๊บเดียวนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็รอไม่นานนะครับถ้าสั่งจองเข้ามาก่อนนะครับก็ตามคิวนะครับท่านผู้ชม
ห้าสิบก็สี่สิบ
เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในเมืองอุบลนะครับก็ขายกล้วยปิ้งด้วยนะครับทางร้านนะครับ ใช้ไฟแรงทีเดียวนะครับในการ ปิ้งข้าวจี่นะครับ ผมได้สั่งจองมาตั้งแต่เช้านะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ คุณป้าที่กำลังปิ้ง ข้าวจี่อยู่นี้นะครับบอกว่าจะเริ่มขาย ในช่วงเย็นนะครับช่วงบ่ายๆก็ประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสั่งจอง ช่วงเช้านะครับหรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับก็ต้องรับ ข้าวจี่นะครับหลังจากบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ถึงจะได้ ข้าวจี่ไปทานนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดี